มาติกา สิบเก้า อตีตารัมมณติกะ อตีตารัมมนา dhamma ธรรมมีอารมณ์เป็นอดีต อนาคตารัมมนา dhamma ธรรมมีอารมณ์เป็นอนาคต ปัจจุปันนารัมมนา dhamma ธรรมมีอารมณ์เป็นปัจจุบัน ยี่สิบ อัชฌัตตติกะ อัชฌัตตา dhamma ธรรมเป็นภายใน พหิทธา dhamma ธรรมเป็นภายนอก อัชฌัตตพหิทธา dhamma ธรรมเป็นทั้งภายในและภายนอก ยี่สิบเอ็ด อัชฌัตตารัมมณติกะ อัชฌัตตารัมมนา dhamma ธรรมมีอารมณ์เป็นภายใน พหิทธารัมมนา dhamma ธรรมมีอารมณ์เป็นภายนอก อัชฌัตตพหิทธารัมมนา dhamma ธรรมมีอารมณ์เป็นทั้งภายในและภายนอก ยี่สิบสอง สนิทัสสนติกะ สนิทัสสนสัพปติคา dhamma ธรรมที่เห็นได้และกระทบได้ อนิทัสสนสัพปติคา dhamma ธรรมที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ อนิทัสสนาปฏิฆา dhamma ธรรมที่เห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้ ติกะมาติกา ยี่สิบสอง ติกะจบ